มา
นะครับ นี่เดี๋ยวมา cover เพลง นะครับเพลงขัดใจนะครับของวงที่อะไรก็ไม่รู้
พระเอกอยู่วะเฮ้ย
กูพระเอกวันเนี้ย
มาครับคุณโชค โชคเคซี่
พระเอกในเรื่องนี้เว้ย ไม่หอก
และกู Ice Crazy ครับ
มันอย่างเปรี้ยวเลยสัส
เฮ้ยหนุ่มอยู่ไหนวะ
สัตว์เอ้ย
ห้องน้ำอยู่เปล่าวะ
แอบคุณโชคตอนนี้เขาก็อยู่วงบอดี้สแลมเรียบร้อย เฮ้ยหันหลังดิเย็ดเคบอดี้สแลม
เฮ้ยไปใส่มาดิ เราจะมา cover เพลงนะครับรอมือกีตาร์แป๊บหนึ่งตัดไปตอนที่เราร้องเพลงเลย
โอเค ครับคุณตูนตูนบอดี้สแลม
ว่า
แต่นี่ตูนบอดี้สลัมนะครับ
ปลำปลำจ่าเลยฮะ
คุณนาย คุณนาย ไอ้โล้นร้านดังหันมาหน่อย ไอ้โล้น
รายการนี้ไม่ต้อนรับ
ตอนนี้เขากำลังปล้นร้านอยู่นะครับ
เฮ้ยอย่าปล้นนะป้าว่า
นี่ครับคุณนายโง่
เมื่อกี้พูดคำหยาบด้วยครับนมโอ้โหเต็มเลย
จะไปบ้านก๊อฟเหรอ โอเค ตัดเลยแล้วกันแล้วนี่ครับคุณแก้วนะครับ แก้วผีเสื้อสมุทร
ดี Ice Crazy
เบอร์เรา cover คนเดียวนะครับ
โอเคเขาจะ cover คนเดียวเลยนะครับ โอเค อ่ะร้อง
ตั้งเงียบๆตั้งสมาธิแป๊บ
ดูรองเท้าดิ
สมาธิอ่ะมึงจะตั้งตัดแป๊บ มึงออกไปแป๊บนี่
โอเค
ไม้ผมนะครับ
ถ่ายละ
ไม้ยื่นมาข้างหน้าดิ
โอเค
ผมจะมา cover เพลงขัดใจนะครับ ของวงอะไรก็ไม่รู้
อ่ะร้อง
มานะครับ
เฟ่
3
2 1 action
ขัดใจ จบเธอนั้นมากระชับหัวใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
นี่เสียงคนเลยกาวเฮีย
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
เท่มากเลย
อยากหยุดเวลานี้หยุดเอาไว้ตรงนี้ ตอนที่เรา
เฮ้ย
มัน พร้อมกับส่งสัญญาณ
อะไรนี่
ฉันชอบ
ถ่ายมุมบนมาเลยสัตว์
มาได้กูถ่ายให้มุมบนน่ะ
แต่แล้ว ฝันก็สลายไป
เฮ้ยไอ้ตรงนั้นคือที่อะไรวะ
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือ
อ๋อไม่ใช่เป็นห้องพระ
จากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้หัวใจมันคิดไปไกลอะจะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
เดี๋ยว
ข่มตาลงแล้ว
โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงขัดใจ
ดูครับเพราะว่ามันเน่ามากเลยครับ
เดี๋ยวกูไปเคลียร์รถก่อน
เล่นซ่อนแอบกันถ่ายคลิปเล่นซ่อนแอบ
ได้
เออไม่มีอะไรทำแล้ว
ไอ้ถาม
เฮ้ยไม่เอาโอเค ตัดช่วงไปเล่นซ่อนแอบกันดีกว่า
เฮ้ยเราขอหาย
หยุดก่อน
โอเค นายขอหา
ออกเป็นออกเป็นให้อิ่มยกมือขึ้นให้อิ่ม
ฮะ
ให้อิ่ม
จะเอาไปเก็บบ้านเรา เฮ้ยนาย เฮ้ยนายมันขอเป็นด้วย มันอาสาโอเคนะ เอาเลย
เฮ้ยเด้เด้หนี
เดี๋ยวมันเห็น
ตอนนี้เราก็แอบมันอยู่นะครับพร้อมกับคุณก๊อฟฟิกเกอร์ทั้งคู่ กูก็ว่าเฮ้ยเงียบๆไป ใครด้วย เอาเหรอโอเค
เอาใหม่แล้วใหม่
โอเคเอาใหม่นะครับออกไปไปหนี
ไอ้ตรงนี้มันหาง่ายเว้ย
มันหาไม่เจอเว้ย นี่
ตรงนี้มันหาง่ายเว้ย
มันไม่เห็นเลยไอ้นายไม่เคยผ่านมาตรงนี้ ก้มก้มก้ม ตอนนี้มันก็ตามหาคนอยู่ไม่รู้ว่าเราจะโดนหรือเปล่าคุณก๊อฟรู้สึกยังไง
โอ้ยรู้สึกเสียวชิบหายเลยครับ ถ้ามันมาก็ตัวใครตัวมันนะครับตอนนี้
ครับผม ขึ้นไปตามบนดีวะ ไป นี่มาที่พ้น ใครเป็นคนแรกวะ เหลือใครวะเนี่ยนาย ใครโดนคนแรก
ไอ้ต้นเว้ย ต้นโบ๊ทแล้วก็ไอ้ก้า
เขาเรียกว่ากลุ่มแรก
โอเคครับตอนนี้คุณต้นก็เป็นแล้วนะ เฮ้ยต้น ไอ้ต้นมึงเป็นปะเนี่ย โอเค
เฮ้ยของกูใครกินของกูหมดวะ Ice Crazy กินไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับเชิญนะครับ
มาเว้ย มา
เฮ้ย
1 2 3 4 5 6
เฮ้ยมันรับแล้วเว้ย กดชักโครกหน่อยดิ นะครับ เราก็แอบมันอยู่ กูออกไปก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
เอ้าเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ พี่ยามีการแฝงตัว เอาใหม่เอาใหม่ไอ้พวกนั้นด้วย
เออ ลากันไปก่อนสำหรับ EP 12 บ๊ายบาย
ไป